ชีวิตคนเป็นแม่พอมีลูกดีขึ้นหืดต้องใช้คำนี้เลยนะภาคบังคับกล้าพูดกับลูกว่ามึงจะหาเงินทางไหนมาได้กูไม่สนแต่มึงต้องให้กูนะลูกไม่เหลือใช้เงินเดือนสองหมื่น เนาะต้องให้แม่ไปหมื่นหก สุดท้ายตัวเองเหลืออยู่แค่สี่พันต้องกินต้องใช้ สร้างหนี้สร้างสินเพิ่มเติมโอ้มาเห็นวิดีโอนี้แล้วก็สะท้อนหัวใจกับหัวอกคำว่าเป็นแม่นะคะที่บังคับลูกได้ จนไม่คิดถึงความรู้สึกของลูกอ่ะลองมาฟังกันเด้อขออนุญาตนะคะเจ็บจี๊ดถึงใจเหมือนชีวิต
เมื่อไหร่มึงจะโอนเงินให้กูเนี่ยกูไม่มีใช้แล้วเนี่ย
อะไรเนี่ยแม่มาถึงก็โวยวายเลย
คำแรก ที่เดินถึงบ้านลูก
เงินน่ะ เงินน่ะมึงเมื่อไหร่จะโอนให้กูกูไม่มีเงินใช้แล้วเนี่ย
ก็เงินมันยังไม่เข้าเลยแม่
มึงจะจะไม่เลี้ยงกูใช่ไหมกูไม่รู้แหละมึงต้องโอนมาให้กูหมดเลยกูไม่มีตังค์กินข้าวละ
อีกอีกสองวันจะโอนให้ โอนหมดเลยนี่แม่จะเอาเท่าไหร่เนี่ย
เอามาหมดเลย
แม่เงินเดือนหนูสองหมื่นเองทุกวันนี้เดือนที่แล้วหนูให้แม่ไปหมื่นหกหนูเหลือกินอยู่ไม่กี่พันเอง
กูไม่พอไหนจะค่าหวยค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านกูอีกกูไม่พอมึงเข้าใจไหมพลอย
แล้วหนูไม่ต้องกินเลยเหรอแม่
กูไม่รู้มึงจะทำอะไรก็เรื่องมึงมึงต้องให้กูกูเป็นแม่มึงนะ
โอ้แม่ทุกวันนี้แล้วแม่ก็ไม่ได้ทำกับข้าวมาให้หนูกินหนูกินข้าวข้างนอกวันหนึ่งสามสี่ร้อยแล้วนะแม่
กูไม่รู้กูต้องได้เพราะกูไม่พอแล้วกูก็ไม่มีตังค์แล้วด้วย
นี่หนูก็ประหยัดมากๆแล้วทุกวันนี้แม่แม่กะให้หนูใช้วันละร้อยแล้วใช่ไหม
กูไม่รู้แล้วแต่มึงแต่มึงต้องให้กู
บางวันหนูก็ไม่ได้กินข้าวหนูไม่อิ่มเลยอ่ะแม่แม่ไม่สงสารหนูบ้างหรอ
มึงอะเอาเงินไปเลี้ยงผู้ชายแต่มึงไม่คิดจะเลี้ยงแม่
เลี้ยงผู้ชายอะไรแม่หนูไม่มีแฟน
กูไม่รู้กูไม่รู้ว่ามึงมีไม่มีแต่มึงอาจจะไม่ให้กู
หนูเลี้ยงแม่แค่นี้หนูก็ปวดหัวแล้วแม่ คือหนูว่า มันไม่ใช่อะไรที่มันไม่จำเป็นแม่จะตัดออกไปบ้างนะหนูขอเหอะแม่หนูขอเลย
มึงมึงโอนให้กูเลยมึงโอนให้กูเลยวันนี้กูไม่มีเนี่ยเขาจะมาทวงหนี้กูแล้วเนี่ยแล้วเขาเขาจะมาทวงค่าหวยกูด้วย
แม่เป็นหนี้อะไรอีกแล้วแม่เมื่อไหร่แม่จะเริ่มเล่นหวย
ก็กูไม่พอไงไม่งั้นกูไม่มาเอากับมึงหรอกมึงก็ต้องโอนให้กูเนี่ยวันนี้เขามาทวงหนี้กูทวงค่าหวยด้วย มึงจะทำยังไงมึงจะให้เขามานั่นแม่หรือไงอีฮา
โอ้แม่ คือหนูไม่ หนูจะหาเงินจากไหนนักหนาแม่หนูก็ทำสุดความสามารถของหนูแล้วอะ
กูไม่รู้มึงจะหาด้วยวิธีไหนมึงหามาให้กูแล้ววันนี้เขาจะมาถึงบ้านแล้วเนี่ยเขาจะมาหากูแล้วเนี่ย
แล้วแม่ไปเล่นทำไม หนูเตือนแม่หลายครั้งแล้วแม่ไม่เคยฟังเลยอ่ะ
กูไม่รู้มึงเอาเอาเงินมาให้กูเลย
ตอนแม่เล่นแม่คิดถึงหน้าหนูบ้างไหมเนี่ยว่าหนูกินอิ่มนอนหลับไหมอ่ะหนูปวดหัวว่ะแม่แม่มาแต่ของเงินน่ะ
กูไม่รู้กูไม่ยอมมึงเอามาให้กูเลยไปเข้าไปเอามาให้กูเลยเนี่ยเขามาหากูถึงบ้านแล้วเนี่ย แล้วตอนเย็นนี้เขาต้องมาถึงที่บ้านแล้ว
ถ้าหนูไม่มีแม่จะทำยังไงแม่จะฆ่าหนูหรือเปล่าเนี่ยนะแม่ หนูเป็นลูกแม่นะ
มึงไม่ตายหรอกกูนี่แหละตาย พลอยมึงรู้ไหมเขามาหากูที่บ้านเนี่ยกูนี่แหละจะตายมึงเข้าใจไหมเนี่ย
ถ้าหนูให้อีกแม่ก็เล่นอีกอ่ะ
มึงมีหน้าที่ให้มึงก็ให้เออมึงจะไม่เลี้ยงกูหรือไง กูทำอะไรได้กูแก่แบบนี้ละกูกูทำงานได้ไหม
แม่หนูแบบหนูเหนื่อยอะแม่ หนูเหนื่อยจริงๆแม่
นั่นแหละมึงเอาเงินมาให้กูกูไม่ยอมเพราะว่าเขามาหากูเนี่ยกูตายเขาต้องมาเอาทวงหนี้กับกูแน่เลยวันเนี้ย
เขาไม่ทำอะไรแม่หรอก
ไปเอาตังมาก่อน
ก็เดี๋ยวอีกสองวันโอนให้ แม่ไม่คิดจะสงสารหนูเลยอ่ะ
กูไม่รู้มึงเอามาให้กูเลย
คำว่าแม่กูไม่รู้แต่จะเอาให้ได้ ไม่ฟังในมุมของลูกเลยโอ้ยแม่แบบนี้นะคะใครเป็นอย่างนี้ให้พินิจพิจารณาให้คิดดูนะการร้ายแรงและคำพูดคำจาที่รุนแรงกับลูกนะคะทั้งๆที่ได้ความช่วยเหลือจากลูกน้ำบุญวาสนาเจ้าดีขนาดไหนแม่เอ้ยเออนะถ้าวันนึงเขาหมดสุดของหัวใจแล้วเขาเดินจากไปไอ้เจ้าสร้างปัญหาไว้ก็จะทุกข์เองเด้นะจริงอยู่แก่แล้วเราทำอะไรไม่ได้เราก็ไม่ควรสร้างปัญหาเพิ่มให้กับลูกไหมอ่ะนะยิ่งลูกสาวเดียวไม่มีแฟนเงินเดือนสองหมื่นอ่าไอ้คำว่ากูไม่รู้กูไม่รู้กูเป็นแม่กูต้องได้เนี่ยโอ้โหเอาตรรกะตรงไหนมาคิดนะคะมันต้องคิดเชื่อเผื่อเฉลี่ยทั้งผู้หา และเอื้ออาทรถึงตัวเองไม่ใช่ตัวเองสร้างปัญหาเพิ่มแล้วมายกปัญหาภาระให้กับลูกเนาะ เฮ้อนี่แหละสังคมเมืองไทยนะคะคนไหนเจอลูกที่กตัญญูรู้คุณก็ทำลายทำร้ายความรู้สึกของลูกตัวเองจนณวันข้างหน้านะคะถ้าเขาตัดไปก็จะแช่งด่าเขานะคะเอาตรงๆเรื่องแบบนี้อืมถ้าลูกสาวคิดที่จะไม่ให้ก็ไม่ผิด เอาความรู้สึกเลยนะตัวยายจ๋าเนี่ยเป็นแม่คนเหมือนกันเราคิดเสมอเราจะไม่เบียดเบียนลูกอยากเห็นลูกเอ่อ เอาตัวรอดให้พ้นนะกับชีวิตถ้าเขาหยิบยื่นให้กับเรานั่นก็เป็นบุญวาสนาถามว่าอยากได้ไหมก็อยากได้อยู่อยากเห็นน้ำใจของลูกแต่เราเห็นลูกที่ยังกระตือรือร้นดิ้นรนใช้ชีวิตของเขายังยังไม่พอเนี่ยหัวชนใช้ใช้ชนหัวเนาะเดือนชนเดือนเราก็ไม่ได้ใจร้ายใจดำที่จะไปบีบบังคับเพื่อที่จะเอาเงินกับลูกเรียกร้องคำว่ากูเป็นแม่กูเป็นคนผู้ให้ชีวิตมึงนะคะ มึงไม่เลี้ยงกูหรือไงนะคะ ยังไม่เท่าเลยนะพูดถึงอ่ะนะแล้วยิ่งการเล่นหวยเออเล่นพนันหรือสร้างหนี้สินเพิ่ม ลูกอะควรชดใช้ถ้าเขาชดใช้ให้นะบุญวาสนาเจ้าชดใช้ให้รอบแรกแล้วมันควรจะจบจากชีวิตของเขาหลังจากนั้นอ่าเขาส่งให้จุนเจือเราก็ต้องรู้จักเก็บลูกจะ save อ่าเพื่อไว้ support ตัวเองแล้วก็เห็นน้ำใจของลูกถ้าวันข้างหน้าลูกมีครอบครัวหรือมีลูกมีเต้าเราเป็นยายเออจะได้มีเงินถุงในกระเป๋าเล็กๆน้อยๆเพื่อหยิบยื่นของขวัญให้ลูกหลานในความคิดแบบนี้แม่คนหนึ่งที่เกิดก่อนลูกแต่ต้องใช้คำตอบที่กดดันลูกกูไม่รู้กูไม่รับผิดชอบมึงต้องให้มึงต้องจ่ายเดี๋ยวเจ้าหนี้มาหาเงินค่าหวยนู่นนี่นั่น บอกเข้าทาเลยแม่เอ้ยนะเออใครปฏิบัติแบบนี้รู้ไหมว่าเจ้าคือบุญวาสนาดีขนาดไหนมีลูกค้ำคูณอย่าได้ทำบุญวาสนาของเจ้าหด หมดหายไปไปกับการกระทำของเจ้าเด้อแม่เอ๋ยอันนี้ขอฝากถึงในความรู้สึกเลยเห็นอกเห็นใจอ่าหลายๆคนนะคะไม่ว่าชีวิตเมียฝรั่งที่โดนขู่ ว่ากูเป็นแม่มึงต้องให้กู กูจะทำอะไรก็ได้กูเป็นแม่มึงกูเป็นผู้ให้ชีวิตมึงเนี่ยบอกเลยจุกในหัวใจชีวิตยีจ๋าไม่ได้เจอหรอกนะนะอืมมองด้วยเหตุและผลและเราก็เต็มใจที่อยากดูแลแม่อยู่แล้วเชื่อเลยว่าน้องคนนี้เขาก็เต็มใจอ่าที่ดูแลแม่แต่อยากให้แม่เห็นอกเห็นใจคำถามของลูกที่ย้อนไปว่าแม่ไม่เห็นใจเลยหนูเลยเหรอแม่ไม่รักหนูเลยเหรอ เออแม่จะไม่ให้หนูใช้เงินเลยเหรอเออหนูกินอาหารเอ่อวันหนึ่งใช้เงินร้อยหนึ่งอืมทั้งทั้งที่ทำงานเนี่ยแต่แม่กลับไปสร้างหนี้สินเพิ่มเติมให้กับลูกเนี่ยกูไม่รู้ เออมึงต้องรับผิดชอบกูเป็นแม่มึงมึงต้องเลี้ยงกู ตรรกะตรงเนี้ยบอกเลยนะแม่แม่ทุกคนถ้าเป็น พฤติกรรมบอกแบบเนี้ยให้ปรับตัวเองให้ไวก่อนที่จะสายสำหรับตัวเองก่อนที่ลูกจะหมดความอดทน แล้วไปแบบสวีวีวี บ่หันกลับมาหาเจ้าแม่เอ้ย อีหลีนะ คนเราอ่ะพระเดชพระคุณ นะคะความดีความใส่ใจลูกที่เราเลี้ยงมาเราอยากได้เขาเติบโตมาเขาตอบแทนบุญคุณและเท่าแรงเขาได้ก็ถือว่าบุญวาสนาแม่เจ้าดีแล้วนะคะบางคนเขาไม่ได้เลย เนาะเขาก็ยังอโมทนามือยกหัว ขอให้ลูกเจริญรุ่งเรืองนะไม่ได้จองกรรมจองเวรไม่ได้คิดที่จะมาขู่เอาชีวิต เนาะ ว่าถ้าไม่ให้อ่ะกูตุยแน่เจ้าเนี่ยนะอ่าสร้างปัญหาก็ต้องแก้ไขเองไม่ใช่ว่าแก่เพราะเกิดนานนะสมองไปหาแต่ทางออกที่เสียเสียสร้างปัญหาภาระให้กับลูกแบบนี้ อืม เงิดบางทีก็ได้หัวอกคนเป็นแม่บางคน